ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้โยอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะ หรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นรถไฟกันนะ ส่วนจะไปที่ไหนยังไงนะ เพื่อนๆตามโยมาเลย ก็เป็นสถานีนะรถไฟนะครับ แห่งใหม่เลยนะครับ ที่ย้ายมาจากหัวลำโพงนะเพื่อนๆนะบริเวณสถานีแห่งนี้เขาจะใช้ร่วมกันนะ อ่าทั้งรถไฟสายสีแดงนะ แล้วก็รถไฟทางไกลนะครับ นี่เลยครับ โยจะไปทางรถไฟทางไกลนะเพื่อนๆนะนี่เลยรถไฟทางไกล แล้วก็จะมีป้ายโชว์ด้วยนะว่าขบวนไหนออกกี่โมง boarding กี่โมงนะ วันนี้นะครับโยจะ โดยสารนะขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนะขบวนที่ สี่สิบสาม นะคือ ขบวนที่ สี่สิบสาม เนี่ยก็คือจะเดินทางนะจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะไปที่สถานีสุราษฎร์นะครับผมแต่ว่าโยไม่ได้ลงที่สุราษฎร์หรอกโยจะลงที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ของเราก็คือขบวนนี้เพื่อนๆนี่เป็นรถไฟที่จะออกไปต่างจังหวัดนะครับจะอยู่ด้านนี้นะเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยเป็นขบวนไหนบ้างนะตอนนี้นะเรียกขึ้นรถแล้วอะไรอย่างนี้นะ แล้วตอนนี้นะเพื่อนๆโยก็กำลังจะเดินไปนะบริเวณอ่าสายใต้นะหรือว่า Southern Line นะเพื่อนๆนะก็คือเป็นขบวนรถไฟที่จะลงไปทางภาคใต้นะโอเคครับเพื่อนๆตามโยมาเลยครับเพราะว่าขบวนรถเราก็คือกรุงเทพปลายทางที่สุราษฎร์นะครับเขาเป็นขบวนของทางภาคใต้นะก็คือเราจะต้องไปรอบริเวณจุดนั้นนะครับ อ่าโอเคเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็กำลังเดินมานะบริเวณจุดขึ้นรถไฟสายใต้แล้วนะ จะเป็นประตูนะเข้ารถไฟหรือว่าเราเรียกว่าเกตนะครับนี่ครับวันนี้โยจะขึ้นประตู E นะครับบริเวณนี้เขาก็จะเขียนชัดเจนเลยเพื่อนๆว่าเราจะโดยสารขบวนไหนนะเกตเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะอาจจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเกตเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะอ่ะ นี่นะครับ อ่าแล้วขบวนเรา เจ็ดโมงสิบนาทีถึงเจ็ดโมงสามสิบนาทีนะครับอ่าไปสุราษฎร์นะครับเพื่อนๆนะซื้อตั๋วนะครับชั้น First Class มานะก็สามารถมารอบริเวณห้องรับรองได้นะครับเพื่อนๆอ่ะนี่เลยนี่เขาจะเขียนแต่ว่าห้องรับรอง วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี Room หรือห้องรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่งนะนี่บริเวณนี้อ่ะ ให้ดูข้างหน้านะอ่ะแต่วันนี้เราไม่ได้ซื้อชั้นหนึ่งนะเพื่อนๆนะแล้วก็ขบวนที่โยโดยสารเนี่ยเขาไม่มีชั้นหนึ่งนะเพื่อนๆนะก็วันนี้โยซื้อชั้นสูงสุดเลยนะก็คือชั้นสองนะครับผม